วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปร้านเมี่ยงนะคะ เป็นร้านเมี่ยงที่รสชาติอร่อยที่สุดแล้วค่ะตั้งแต่ที่แม่อ้อได้กินมานะคะ ร้านเมี่ยงแม่เรียมนะคะ อยู่ใต้สะพานลอยนะคะ ร้านจะอยู่ติดกับข้าวหลามแม่เรนูนะคะ ร้านจะอยู่เยื้องๆกับตรงข้ามกับอำเภอกงไกรลาศนะคะ ร้านคุณแม่เรียมเนี่ยอยู่ที่อำเภอกงไกรลาศนะคะ ทุกคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยไปอุดหนุนได้นะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ รสชาติของเมี่ยงคำบอกได้เลยว่าอร่อยมาก เพราะว่าไส้เมี่ยงเนี่ยคุณแม่เรียมเนี่ยแก เคี่ยวอย่างนี้เลยนะคะ ใช้น้ำตาลนะคะ แล้วก็มี เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ ทุกคนเคี่ยวอยู่นานนะคะ เหนียวจนได้ที่นะคะ แล้วก็นำมาห่อนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นตำรับนะคะ นี่ร้านดังในตอตอเลยนะคะ วันหนึ่งเนี่ยห่อกันไม่ไหวเลยทีเดียว แม่เรียมแกก็จะนั่งห่ออยู่อย่างนี้นะคะ แม่อ้อก็อุดหนุนไปนะคะ สามสี่ ถุงเลยค่ะ อร่อยมากๆ ก็เก็บบรรยากาศนะคะ ในการเคี่ยวไส้เมี่ยงนะคะ ก็พูดคุยกับคุณแม่เรียมนะคะ ก็คุณแม่เองก็เป็นคนกันเองนะคะ แนะนำลูกค้านะคะ เราก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็ นั่งห่ออย่างนี้เลยนะคะ ห่อไปคุยไปแบบนี้นะคะ ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะ เรารู้สึกว่า เรานำเสนอไส้เมี่ยงมากๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าไปร้านอื่นไม่มีแบบนี้นะคะ เวลาเราซื้อกลับมาเนี่ย ก็จะเป็นน้ำตาลอย่างเดียวนะคะ น้ำตาลต่างหากนะคะ น้ำตาลปี๊บแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็จะได้เป็น ใบเมี่ยงมา แล้วก็จะได้เป็นถั่ว กับมะพร้าวที่คั่วนะคะ เอามาผสมกันนะคะ แต่ว่าที่ร้านนี้แตกต่างตรงที่ว่าเขาเคี่ยวไส้เมี่ยงเองนะคะ คืออร่อยมากนะคะ ความเปรี้ยวของใบเมี่ยงเนี่ย เราสามารถบอกได้นะคะ ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย เดี๋ยวคุณป้า คุณแม่เรียมเนี่ยก็จะจัดให้นะคะ ก็เลยติดใจเลยจ้า ทีนี้ไปกินร้านอื่นนะ ก็ไม่เหมือนร้านคุณแม่เรียมนะคะ อันนี้คุณแม่เรียมนะ เอาให้พระเอชิมนะคะ คนโขทัยแท้ๆนะ ก็ยังรู้สึกว่า เอ้ย เราไปอยู่ไหนมา ทำไมเราเพิ่งมาเจอร้านเมี่ยงที่มันอร่อยแบบนี้นะคะ ร้านแม่เรียมมีรับรับสั่งทำนะคะ ก็คือไปสำหรับงานเลี้ยงหรือว่าจัดเบรกอะไรอย่างนี้แม่แกก็ทำนะคะ ก็ใครจะไปนะคะ อยากซื้อมาฝากเนี่ยก็สั่งล่วงหน้าได้นะคะ มีเบอร์โทรนะคะ ถ่ายไว้ให้ดูแล้วนะคะ อร่อยมากๆไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ แม่เรียมแกก็น่ารักนะคะ แกออกกล้องจนชินแล้วค่ะ มีหลายรายการนะคะ ไปถ่ายแกนะคะ ลงคลิป TikTok ลง ยูทูบ Facebook อะไรก็มีหมดเลยนะคะ ก็แกก็เป็นงานนะคะ ทุกคน น่ารักจริงๆค่ะ แกบอกว่าก็นั่งอยู่อย่างนี้ทั้งวันนะคะ ออเดอร์เข้าแบบปังๆรัวๆเลยค่ะ นี่แกก็ให้แม่อ้อชิมนะคะ ว่าเอาลองชิมดูก่อนนะคะ เราชิมเข้าไปก็แบบ อื้อหือ ลองดู อ้ำ อื้อหือ เต็มปากเต็มคำนะคะทุกคน แต่อร่อยมาก มันหวานๆหนึบๆมันๆเปรี้ยวๆนะคะ เราชอบใบเมี่ยงที่เปรี้ยวๆนะ มันอร่อยมากนะคะ อยากให้ทุกคนได้กินนะ ถ้าใครผ่านไปที่อำเภอกงไกรลาศนะคะ จังหวัดสุโขทัย ก็ไปอุดหนุนคุณแม่ได้นะคะ นี่ร้านก็จะอยู่ตรงข้ามกัน อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอำเภอกงไกรลาศนะคะ ทุกคน ร้านของแม่เรียมก็จะอยู่ตรงข้ามกับอำเภอกงไกรลาศนะคะ จะอยู่ที่ใต้สะพานลอยนะคะ อ่า ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นอำเภอที่ว่าการนะคะ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านของคุณแม่เรียมนะคะ ใต้สะพานลอย ที่ทำลูกศรชี้ไว้ให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็ไปกินเมี่ยงที่มันอร่อยอร่อยนะคะ รับรองนะคะว่าอร่อยมากๆค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานเมี่ยงนะคะ